ใจเย็นเจ๊ ใจเย็นเด้อเจ๊ อยู่บ้านเจ๊ถังถังนะครับผม
อย่างมันอยู่นะ
ฮะ
อย่าง
จ่ายอีกหกสิบ เพิ่มเติมได้เด้อคุณแม่
คือปูบอส นี่เอาตรงนี้แหละ
ไม่ได้
นี่เสือเสือเนี่ย นี่ผมว่าเสือ นะ เสือแล้วก็ดู ยากเลย ฮะ เราเราเราฮะ เสือเสือนี้ เราถึงคุยนั่นตาม ไม่เห็น โอ้โห แล้วกูก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เราผิดไม่ใช่หรอ ผมไม่ดี ไปไปไปดูเอามา
ข้าวสามชุดแม่ เอฟ ซี เจ๊ทั้งถัง เจ๊ทั้งถังยาสามสิบมัดมาถึงแล้วนะครับแม่ เอฟ ซี
ข้าวอยู่ไหม
เดี๋ยวลงยากก่อนนะนี่เลยสะดุ้ง เข้ามาพูดคุยได้เด้อคุณแม่เดี๋ยว ตังยาตังอะไรนะครับพี่แซนดี้สวัสดีครับเมื่อคืน อยู่กับเจ๊ทั้งถังนะครับผมเดี๋ยวลงยาให้นะครับผม เอา เอาผลไม้มาก่อนมั้ง ใจเย็นเจ๊ เอาผลไม้
นี่อะไร อะไรไม่ที่ดู
นะ
อะไรไม่ที่
เออตังยาดู ใจเย็นเจ๊ โอ้ย ใจเย็นเจ๊ใจเย็น เติมเติมได้เด้อคุณแม่ ฮะ เออ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ห้าหก
นี่มันมีแต่
หนึ่ง สี่ ครบแล้ว ครบแล้ว
มันก็ติดใช่ปะ
อืม
แล้วกินเนี่ยเลยนะ
ได้ครับ
ข้าว อะไร
เอามาทีละโซมาทีละ
ไม่เกี่ยว
อีกสอง ผม แม่ เอฟ ซี นะครับแม่รัตนานะครับ ผมนี่นะครับ ผมกำลังจัดเรียงออเดอร์นะครับ ของคุณแม่ล้านนากับคุณแม่ เอฟ ซี นะครับ ผมรอสักครู่นะครับผม มากันสองคนนะครับ ผมกำลังเตรียมออเดอร์อยู่นะครับผม นะครับ ผมขอบคุณนะครับ กำลังลงญาตินะครับ แม่ เอฟ ซี นะครับ ผมรอสักครู่นะครับผม แม่ล้านนานะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังลงหญ้าของคุณแม่ล้านนาหกสิบมัดนะครับผม ใจเย็นเจ๊ เจ๊เย็นเจ๊ อ่ะ เจ๊ขอบคุณก่อนนะ โอ้ย แต่จะให้เยอะๆขอบคุณค่ะ จ้าแป๊บนึง แป๊บนึง เย็นเด้อทางเจ๊เจ๊ก็ใจเย็นๆนะเจ๊เอา นะครับผม เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ ใจเย็นนะครับผมคุณแม่ นะครับผม
เก้า
ข้าวต้มนะครับเดี๋ยวนับใหม่นะครับผมนับให้นับก่อนนะครับเหลือเท่าไหร่ ใจเย็นนะเจ๊ หนึ่งสอง
สอง
สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ ข้าวต้มมีสิบสี่เด้อ
ห้า
ตั้งทีเดียวเลยตั้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตรง ตั้งตรงนั้น ตั้งตรงนั้นต้องตั้งแยกเพราะว่าเราลงคลิปไง
เออตั้งทีละคนนั่นแหละ นี่ครับข้าวต้มครับสิบสี่ชุดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเจ๊ทั้งถังนะครับผม เออตั้งข้างหน้านั่นก็ได้พี่นะ
นะ
ตั้งหน้านั่นก็ได้นะ
ต้องรื้อออกก่อน
อืม
ถ่ายตรงคุณแม่ไปเลย อ๋อ
กินของหวานนี่นะครับของหวานนะครับข้าวต้มข้าวต้มอยู่นี่นะครับผม นะครับข้าวต้มอยู่นี่นะครับข้าวต้มนะครับผม เออความเลยเฮ้ย โอ้ขอโทษคุณแม่ครับผม คุณพ่อชัดชัยสวัสดีครับผมเจ๊บอกสวัสดีครับพ่อต้นนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อที่วางก็จำกัดนะครับผม เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับผมตกนะครับโทรศัพท์ตกนะครับผมโอ้นะครับผม เดี๋ยวผมจัดเตรียมออเดอร์ก่อนนะครับผม